อกเนาะ
ตาย
แบบมันติดทำย้อนเลยมันจะเป็นน้ำแล้ว แล้วมันจะย้อยลงหัว มันจะปอแปะปอแปะปอแปะ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
เอาตาเมื่อกี้แบบ
ไม่ได้แล้วต้องเป็น
ยังไม่ได้มาเล่นคำใส่หน้าใครเลย อันตีที่กูเก็บมาไม่ไม่มีประโยชน์
ได้เวลาชำระล้างแล้วพี่
อุตส่าห์เก็บน้ำแล้วเจ็ดวันนะ ไม่ได้ปล่อยใส่ใครเลยโอ้โหแย่เลย
ไม่
กู
ฟอร์มเลย
เดือน
ดู
เดือนนี้แหละไอเดือนหน้าเนี่ย
เก็บไว้เจ็ดวัน
โนนัทโนเวมเบอร์
ออกมาสิบกว่าก้อนนี่อ่ะ
เออ
นี่ไอ้ตัวหัวหอมตัวอะไรวะ
หัวหอม หัวหอม
ไป
ไม่รู้เหมือนกัน ไอเนี่ยนะไอ ตุ๊กตานะ
Destroy Dick December
ถอยดิ
ตัวจูไอ้นี่มันไม่น่าใช่จูธรรมดามันจูติดไฟ จูมันพ่นเป็นลาวา
คำโคตรร้อน
กูไม่ไหวแล้วเฮ้ยกูกลิ้งจะตายอีกแล้ว โอเค
ผมมาเนี่ยร้อนเหลือเกิน
ปึ๊บวางไว้ตรงนี้แหละ
หลวง
โคตรกลิ้งเลยตายสิ
หลวงพี่ทำอะไรวะเนี่ย มันเป็นข่าวช่องข่าวสดเลยแบบหลวงพี่นั่ง
คำออกมามันร้อนเหลือเกิน
อู้อู้ช่วย
เข้าไปข้างใน
นั่งพ่วง
ด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อน
แล้วมันร้อนมาก
นั่งพ่วงบิณฑบาตแต่ว่าไม่มีคนขับเลย
เพื่อน
ทำมาเข้าไปข้างในแล้วมันก็ร้อนมาก
เจอแล้วมันร้อนมากเลย
ไอ้เหี้ย
ร้อนมากเลยนะ
เอาดิพี่น้ำภูเขาไฟเลยนะ
ใช่เลย น้ำรักทรอบย้อน
ยา
เจอแล้ว
น่าเกลียด
มันมีแบบวิธีเล่นแบบตัว starter ไหม
ตัว starter อะพี่มีนะเล่นไหมล่ะ มี starter ได้หลายตัวเลย
เล่นแบบเด็ก
โอ้ยลูกสาว
ไอ้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยถ้าคุณต้องใช้มาเล่นคำถึงลูกสาวนี่กูเป็นคนพิสถานมากเลยนะ
คุณรู้ตัวผมว่าเหมือนผมว่าคุณเพิ่งจะ
หรือคนเล่นคำใส่ คำใส่ลูกสาวตัวเอง
ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณหรือเปล่า
ใช่ ผมว่าผมผมเป็นผมทิ้งโอ้
คือไงคำใส่ลูกสาวตัวเอง
โอ้ วู้ วู้มัน
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
นี่มันจะคำใส่ลูกสาวตัวเองแล้ว
ยิงหัวผม
เห็นไหมแต่คำอย่างเดียวอะ
เอาใส่ลูกสาวตัวเอง
หาทางเข้าไม่ได้เลย ลูกสาวมันดุมาก
อะไรลูกสาวตัวเองนะ
ใช่บิจิตมันเป็นลูกสาวท็อปยอนไง
อะไรลูกสาวตัวเอง
คำใส่ลูกสาวตัวเองเอ้ยเข้ามามีลูกเอเชอร์
ใช่
Sweet Home Alabama ตโนแม่งจะขาดใจตายแล้ว
อ่า
ทำใส่ลูกสาวตัวเอง
ไม่มีสมาธิเล่นนะ
ตาย
Sweet Home
โอ้
พี่จะมาแล้วมันจะออกแล้วมันจะออกแล้วอีกนิดเดียวนิดเดียวจะออก
Alabama
อะไรจะออกอะไรจะออก
แล้ว จะออกแล้ว
พี่รักหลับมันดีพี่ผมไป
อ๋อ
เมาเทนคัม
เอาใส่ลูกสาวตัวเองมันไงกูว่าละ
อือ
เอาใส่ลูกสาวตัวเองเฉยเลย
อือมันออกมาแล้ว โอ้โน
อะไรอยู่เขาวะ
จะตายแล้วอือ
ตาย โอ้ย
อือ
เราเราเราอยู่กัน
พี่รักหลับพี่จิตพี่รักหลับพี่จิต ตายตาย
ที่นี่คำใส่ลูกสาวตัวเองเฉย
โอ้ โอ้
ป้าป้า
คำจนตาย คำจนตาย
โอ้ my god
โอ้ยเคนจิมึงไปทำอะไรวะเคนจิเว้ย
กินจิล่วงไม่รอดเลยว่าคำเดียว damage สามพัน damage คือสุดยอดจริง
ทำใส่ลูกสาวตัวเองเลย
อันโซเล่นยากมากผมบอก
ฮันโซใช้ได้พี่
แย่
แต่ถ้า
ไม่ได้นี่คืออะไร
ฮะ
ยาก
อยู่อะพี่ถึงจะเล่นได้แต่ก็เล่นไม่ยากหรอกแค่แม่นอย่างเดียวอะ
ใช่ยากใช้ได้ โอ้โห
แค่ฝีมือในการยิงอย่างเดียว
ดูเหมือนตานี้ลูกสาวเราจะได้อะ
ยิงให้มันใช่มันจะสิ่งทำการสุดในเกมหา
พลังพลังแห่งศีลธรรมยังอยู่เหนืออยู่เหนือเมาเทนคัม โอ้
ไม่พี่ไม่มีทาง
มันไปดันไปเข้าวะเนี่ย
ถามว่าในเกมนี้ทำอะไรยากสุด
Dragon become me เม
ให้ดู
dragon come in me ต่อยหน้าเลยนี่แน่
โอ้โอ้ยปะโอปะโอปะโอโอ
อุ้ย
โอ้ชา เข้าไปไม่ได้เลย
เออตุย
ไปเข้าไป ไปเข้าไปเหยียบในนั้นหน่อย
โอ้โนคลิง
อันนี้ เราก็ไม่ได้ตายนะพี่เราแค่บุกเข้าไปไม่ได้เขายืนแน่นนะ
เอือ อืม <coughs> อันนาไม่ตายอ่ะแต่ว่าเกนจิตายรัวๆพี่กับน้องอ่ะแทบไม่ตายนะแต่คนอื่นแม่งตายรัวๆเลย
แน่นเลยอะ ยืนไม่ได้อะ
พี่ไอเกมบ้านี่อัปเดตหาอะไรตั้งสองจิกกว่า
อืม เออไม่รู้เหมือนกัน ไอ้เบสไอ้นั่นปะบัสเทียนปะ
รอไปก่อน สองพี่โอ้โหสองร้อยกิโลไบต์ต่อวิมันช้าจังวะ
อืม
เขาเขาอัปเดตบ่อยอยู่นะช่วงเนี้ยก็เลยมันก็น่าจะเยอะมั้งพี่พี่ไม่ได้เล่นนานเปล่า
ใช่ หา balance เกมไม่ได้ไง
เมื่อกี้ถ้ามีตัวระเบิดระเบิดหน่อยนะสวยเลยแต่เขาไม่รีบมารีบ
ใช่
เจอยิงหนักๆไปอะ damage หนักๆเป็นติมันลงไม่ได้พี่เขาอยู่ข้างในกันอะ
อืมไม่เป็นไร มันมันโคตรคอมอะลงลงไม่ได้
เอาเลย
มันฟันก็ฟันไม่เข้าฟันโอริสา
โอริสา
ใช่ น้องโอ
เป็นอาเจ้า
เออใจเย็น
โอ้
เออ
เดี๋ยวผมไป
ใครเจ็บป้าได้ป่วย
ผมไปหารหัส วัฒเน็ตกัน
ๆอืม ได้เลยพี่
ลืม
เออยิงมันเลยนี่แน่
ไม่เป็นไรพี่บอมแฮกเกอร์เก็บไว้นี่หมดแล้ว
เออสวยโคตร เออโคตรเจ๋งแบบเจ๋งโคตร
เนี่ยอัปเดตช้าทำไมเมื่อไหร่
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โคตร <coughs>
หนีหนีสวยมากเพื่อนสวยมากสวยมากเพื่อน
อือ มาแล้ว เจ๋งโคตรโคตรแบบว่าโคตรเจ๋งไปเลยอะ
เฮ้ยติดแท็บติดแท็บ
นะนี่โคตรเลย
วันนี้ไปเจอมีมหนึ่งมามันเป็นแฮกเกอร์บอกว่า
หืม หืม
เนี่ยกูขโมยรหัสมึงมาหมดแล้ว
หืม
แล้วไอ้ แล้วอีกภาพหนึ่งมันเป็นบอกโอ้ขอบคุณมากครับเพราะว่าผมลืมหมดเลย
<coughs> ดังเคยเชิญไปละ ว่าละลิปปะติงโต
ครับอุ้ยอุ้ยใครไปยิงมัน อุ้ย แรงมาก
อืม โอ้โหฟาร่าตีกับฟาร่า โอ้โนคลิงคือ นอนอ้อมนอนอ้อม
อยู่ข้างนอกไม่ได้พี่ฟาร่า
ไปแล้วโดนอ้อม
แรง
มันเยอะมาก
โอ้ยเฮียเหรอพี่แทงแทงเราไปแล้วแทงเราไปแล้ว
เหี้ยเหี้ย
แทงเราไปแล้วใช่ไหมแต่น้ำพี่มาแล้วอ๋อ
เฮีย
เออ
อ๋อ อ๋อ
โอ้อะไรวะ
เหี้ยเหี้ย
What the fuck อะไรวะเนี่ย
โอ
อะไรวะ
้มอเดิร์นคอ
พี่คำสวยมากพี่คำสวยมากคำสวยสุด
น้ำรักพี่โอ้ my god
ผมไม่อัดหน้าว่ะ
ไม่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 อะ
พี่ผมว่าพี่ไม่รอดหรอก
ต้องรอดดิวะ
พี่
หนีมาแล้ว
ไอ้ตอนไม่ผมว่าสอง
พี่คำสวยมาก
ปวดหัวเลย
พี่คำสวย
วัน
อะไรวะ
วันคิวเนี่ย
มันมาเล่นคำอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้โหแล้วแบบ ฝั่งมันสุดยอดมากเลยเป็นเนื้อเดียวกัน
เฮ้ยปะโอเลย
ขี่โอลิสาเราตกลงไปนะโดนดึงตก
โอลิสามันไม่ได้โดนดึงนะ
ใช่เหรอพี่เมื่อกี้มันตกไปได้ไงมันวิ่งตกไป
อ๋อด่านใหม่
ไม่รู้สิแต่ว่ามันมันขึ้นมาตายตรงเนี้ย
อุ้ยเชี่ยคุณรู้แหละ
ไม่นะ
ไง
เออไอเวนนี่แหละมันดัน
โอ้ยโอ้ย
อายเจ็บ
นั่นไง
ถ้าใครมันฮิวให้เรานี่โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ เล่นปามาเบาตายคาที่เลยจ้า คนใช้ตายคนโดนเช็คก็ตายอู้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 
เดี๋ยว
เอ้ยกูเป็นลูกซองกูเป็นลูกซองอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอยู่ด้วย I need healing I need healing อ่า
ลูก
บุกไปบุกไปอย่ากลัวอย่ากลัว
อือฮึอย่ากลัว
อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
อย่ากลัว เอ้ยดันมันเลย
หมูหยองอร่อยอย่าไปหยองหมูหยองอร่อย
วาย
ย่อย
อย่าเข้ามาอย่ามาแหลม
อย่าไปหยองหมูหยอง
ไปบูทโอไปบูทโอ
จะไปนอนตอนนี้
มันเข้าหลังมันเข้าหลัง
เออล็อกเก็ตบาลาทำไมเราทำได้แค่นั้นเองเลย
เอาน่ะ
จับบูทให้
ไม่คัม incoming ไม่คัม incoming
อ่ายัง
ครับ
มาแล้วออกแล้วออกเยอะมากโอ้เป็นน้ำเต็มพื้นเลย
สวยมาก
อ๋อลง <laughs> ได้อันตีสักทีพี่เฟิร์สโหลดมาเล่นเลยพี่ต้องการคนมากๆ
พี่บอม
ไอยพี่บอมพี่เฟิร์สด้วย <laughs> เอาหมดเลยเอาหมดเลย
หน้ามืดแล้ว
ใช่พี่
ไม่ได้ไม่ได้ผมผมเล่นเกมอะไรอยู่ดูด้วย
อะไรเหรอ
ไม่เล่นเกมอื่นไม่ได้
คอฟดูดี้อ่ะ
ว้าว
ใช่
มันเปิดแล้วหรือว่าซื้อมาแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ว่าว่า
โอ๊กโอ๊กมานี่โอ๊กมานี่โอ๊กมาดูโอ๊กมาดูดูนี่ดูนี่
ผมมี skill พิเศษ
Holy shit
มาเล่นได้
Holy shit
ของใครมาเล่น
สาเหตุที่กูคำ
ที่
สาเหตุที่กูค
ที่อยู่ไว้เลย
ำใช่ The reason why I come
เขาเอามาเล่นก่อน
โอ้โหมันเยอะมากผู้ใดผู้ใดล้วง
โอเคได้ละ
โอ้
จำรหัสนี้ได้ละ I coming for you
ได้แล้ว
ไปที่กัปตันไทยพูดเลย
เอกก็จะต้องไปฟาร์มนี่
นั่นแหละ
พระเอกที่ทำฟาร์มมันเก่งจริงๆวะ
มันแรงมันแรงมันแรง
ที่กัปตันไทยพูด I come
อ้ว
เอื้อ
หนักหน้า
โอ้โหมาไม่หยุดเลยเว้ยเป็นล้านเลยพี่
ล้านเลยพี่
อือ
ตอนนี้น่าจะเข้าไม่ได้หรอพี่
ใช่เข้ายากมากเลย
เมื่อเราไปเล่นเป็น Mountain Come กับเขาบ้างเนี่ย
มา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 
เริ่มเริ่มอยากเล่นแล้วฟังเริ่มเล่นทุกวันเริ่มอยากอยากจะเล่นแล้ว
มาเลย พี่บอมต้องมาดูผมเล่นด้วยพี่เนี่ยมันมันโคตรเดือดเลยพี่มันโคตรดีอะบอกเลย มันสกุลาชา
เกมอะไรพี่
โอเวอร์ว้าว
อ๋อโอ้โห
ใช่แล้ว
Watch
โอ้
Watch หน้าคุณเฟิร์สอะ
โอ้โอ้โอ้พี่จะมาแล้ว <laughs> มันจะ <laughs> มันจะออกแล้ว
พี่วัดหน้าผมไม่ได้
It's coming out
โอ้โหเหี้ยหลัง
ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย โอ้
ร้อนพี่ผมกำลังคิวให้พี่เลย
อ่า
เฮ้ยใจเย็นนะ
โล่งตัว แอะก็ยังโดน
ลงถั่ว เกลียดคำนี้จังเลย
โอวัดเป็นเกมบัตร
เฮียเฮียทำไม่ได้
โอ้ อืออืออือ
แทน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 
อืออือ อือ
แทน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 
เอื้อตายซะ
I used to the world
ใช่แล้ว
แตน
อันนั้นวิวาลาวิดา
แตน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 น่าจะไปแล้วมั้ง
ใช่แล้ว
ฮะใครไป
โอ้
ไม่ร้อนเหรอ
โอ้ไปนานแล้วไม่เหรอ
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ย ข้างใน
อือเป็นไงล่ะ นี่น้ำคำดีใส่ปืน แล้วแข็งออกมา มันแรงได้ขนาดนี้เลย
ทำไมไอ้ไอ้เขาผมมันหมุนไม่หยุดเลยอะ
มันเป็นยังไงอะพี่
หมุนไม่หยุดเลย
หมุนเหรอ
เออ หมุนหน้าเกมอ่ะ
เอ๊ะหมุนหน้าเกม
เออ หมุนไม่หยุดเลยโหลดก็ไม่ได้
อืม
ขาย
มีใครเป็นบ้างอะโอ๊กเป็นไหม
ต้อง
ไม่เป็นนะพี่ไม่เป็น
ต้องออกเกมเข้าใหม่ก่อนปะ
เออลองค้างไว้อย่างนั้นก่อนสักครึ่งชั่วโมงก่อนก็ได้นะ อันนี้พี่โหลดเกมแล้วใช่ไหมอะ
ไม่โหลดมันโหลดไม่ได้
เอ้ยลองลองปิดเปิดใหม่ดูทั้งนั้น เปิดฮิวหน่อย
ไอ้นี่ไม่หยุดเลย
ฮิวฮิวฮิวครับ พี่ลองออกเข้าใหม่ดู โอเค <coughs> อ๋อ เมาเดินคำเต็มพื้นอะบอกเลย คำไปคำมา damage หมื่นสี
แอสซิม
ซิมบนดา โอ้ดูมฟิตแต่ดูมเล่นดีจริง ดูมไม่ธรรมดา โอ้ ดวง
มาติน
<coughs> แล้วก็มีคนเดินไปเหยียบ
พี่ มาติน
<laughs> โอเคพี่เฟิร์นขอดูขอดูหน่อย
พี่ดู